ดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ในวันนี้ค่ะ แอดมินแนะนำเสนอให้ท่านได้ชมกับ Nissan neo ค่ะทุกท่านเป็น neo ปี ศูนย์สี่ นะคะ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ แอร์เย็นค่ะ พร้อมใช้ได้เลยนะคะทุกท่าน สีสันรอบๆมีริ้วรอยบ้าง มีตำหนิกันบ้างบางจุดตามกาลเวลาตามอายุของการใช้งานนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ค่ะ เกียร์ออโต้ ช่วงล่างดีขับขี่สบายเลี้ยวสุดไม่มีดังนะคะ แอร์เย็นค่ะ เพลงมีฟัง เชื้อเพลิงสองระบบได้ทั้งน้ำมันและแก๊สนะคะ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยค่ะ พร้อมใช้พร้อมขับกันได้เลยนะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ภายในเบาะหนังกระจกขึ้นลงไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัย power นะคะ สนใจติดต่อดูรถได้แถวเขตหนองจอกมิตรไมตรี หกทับสอง ค่ะ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนะคะ สามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลย นัดหมายกันล่วงหน้าและควรไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ประโยชน์ของตัวท่าน ในวันนี้แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ